เกี่ยวข้องไหม เสี่ยสมพงษ์เคลื่อนไหวหลังถูกจับโป๊ะปมเจอร่างแตงโมคนแรก เสี่ยสมพงษ์ชายเจอร่างแตงโมคนแรก ถูกตั้งข้อสงสัย มีน้ำเสียงคล้ายคลิปเอาเพื่อนมานี่ ทั้งตอบคำถามสื่ออึกอัก คล้ายมีพิรุธ แถมถูกสงสัยสนิทปอ ล่าสุดครอบครัวเคลื่อนไหว ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ยัน เสี่ยสมพงษ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก่อนหน้านี้เสี่ยสมพงษ์หรือนายสมพงษ์สุนทรพรวาทีอายุ หกสิบห้า ปี กรรมการผู้จัดการบริษัท บางกอกโรลเลอร์จำกัด ย่านมหาชัย เป็นผู้ที่พบร่างไร้วิญญาณของแตงโมลอยขึ้นมาบนน้ำเป็นคนแรก แต่ถูกชาวเน็ตจับโป๊ะ ประเด็นนับถือศาสนาคริสต์ แต่ทำไมถึงนั่งสมาธิ ให้สัมภาษณ์ข้อมูลกับสื่อแต่ละสื่อนั้นก็ไม่เหมือนกัน รวมถึงมีคนฟังเสียงเสี่ยสมพงษ์แล้วมองว่าเหมือนกับเสียงในคลิปที่มีการพูดว่าเอาเพื่อนมานี่ และนอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นในเรื่องของการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน หลังจากที่พบร่างของแตงโม ตอนที่นักข่าวถามว่าใช้เชือกดึงร่างแตงโมไว้ใช่ไหม เสี่ยสมพงษ์ก็ตอบกลับมาว่าไม่ไม่ผมใช้มือจับเชือก สักพักก็อึกอึกอักอักก่อนจะรีบแก้ว่าใช้มือจับเสื้อและยังถูกชาวเน็ตสงสัยอีกว่าทำไมถึงลงน้ำเพียงแค่ สิบห้า นาทีก็เจอร่างแล้ว ทั้งๆที่จุดนั้นมีกู้ภัยปูพรมหามาตลอด ทั้งยังมีการพูดกับสื่อมวลชน ทำนองเหมือนสนิทสนม และรู้จักกับแตงโมมาก่อน ประมาณว่าที่เจอแตงโมอาจเป็นเพราะว่าแตงโมนั้นอยากนั่งเรือผม รวมถึงเสี่ยก็เป็นคนเล่นเรือ อาจจะสนิทสนมรู้จักกับไฮโซปอหรือไม่ เพราะเป็นกลุ่มคนเล่นเรือเหมือนกันซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยของชาวเน็ตเท่านั้น ล่าสุดในโลกโซเชียลก็มีหญิงสาวรายหนึ่ง อ้างว่าเป็นคนในครอบครัวของเสี่ยสมพงษ์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวโดยการโพสต์บทสนทนาของเสี่ยกับคนในครอบครัว พร้อมกับออกตัวชี้แจงว่า ขอพื้นที่แก้ข่าวค่ะ แค่เอาเรือไปช่วยหา ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย ทั้งมีการตอบคำถามชาวเน็ตที่เข้ามาสอบถามด้วยทำนองว่าประเด็นของเสี่ย ตำรวจไม่ได้สนใจเลย แต่มีข่าว เจอแบบนี้ทีหลังไม่มีใครอยากช่วยแล้ว สำหรับเรื่องนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณ และดุลยพินิจของตนเองในการตัดสินใจรับฟังข่าวด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก